เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่นับวันนะคะ ความหวานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับคู่ของพิธีกรสุดกวนอย่างหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเรา แล้วก็สาวคนคุยรุ่นน้องนอกวงการอย่างสาวเปียโนนะคะคุณผู้ชมคะโอ้โห ต้องบอกเลยว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่แฟนคลับ FC ขาหื่นต่างเชียร์กันหนักมากค่ะลุ้นในสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ชมคะหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนจะขยับสถานะมาใช้คำว่าแฟนกันสักทีนะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราก็ได้ออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งพร้อมกับมีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ อัปเดตความรักกับสาวคนคุยรุ่นน้องนอกวงการอย่างสาวเปียโนอีกด้วย โดยหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราเนี่ยก็บอกนะคะ ว่าความหวานเนี่ยก็โอเคครับ เจอกันแทบทุกวันนะคะ แต่เจอกันไม่นานมาก เพราะว่าหนุ่มนิกกี้ก็บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยทำงานเยอะ เขาเพิ่งรับปริญญาไปหนุ่มนิกกี้ก็บอกเราก็มีให้หูฟังแบบน่ารักน่ารัก น้องเขาเนี่ยอยากได้หูฟังพอดีนะคะ ส่วนคุณพ่อของน้องเขาเนี่ยหนุ่มนิกกี้ก็บอกว่าคุณพ่อก็น่ารักขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ครอบครัวเขาชิลแล้ว ก็ยังไปส่งน้องเขาทุกวันนะคะ ไม่เกิน4 ทุ่ม ถามว่าอะไรที่ทำให้ครอบครัวเขาไฟเขียวมากขึ้น หนุ่มนิกกี้ก็บอกนะคะว่าเขาคงเห็นเราเป็นคนบ้านๆชิลๆมั้งครับ สบายๆนะคะ เขาคงคิดว่าไอ้นี่ไม่น่ามีอะไร นี่ก็คือนะคะสิ่งที่ทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรัก เรื่องราวสถานะหัวใจกับสาวเปียโนของเราอะคุณผู้ชมค่ะแหมบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ฝั่งทางด้านคุณพ่อของสาวเปียโนเนี่ยคือไฟเขียวขึ้นเยอะมากจริงๆคุณผู้ชม อย่างล่าสุดนี้นะคะหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกับน้องหรือว่าเพื่อนคนสนิทนี่แหละค่ะ ผ่านช่องทางโซเชียลนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดเอง ทางด้านสาวเปียโนเนี่ยก็ได้มีการกดเข้ามาดูด้วย แล้วหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเรานะคะ ก็พูดกลางไลฟ์บอกนะคะว่าเปียโนพี่ซื้อปูไปให้2.5 กิโลนะ ซื้อปูไข่ไปให้นะคะ แล้วทีนี้หนุ่มนิกกี้เนี่ยก็ได้มีการพูดต่ออีกด้วย บอกว่าก็พิมพ์ไปหาพ่อด้วย บอกพ่อเปียโน บอกพ่อครับผมซื้อปูไปฝากนะ พ่อก็บอกขอบคุณนะพี่นก วันหลังพี่นกต้องใจเย็นๆนะ โอ้โหหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรไปทำอะไรมาหรือเปล่าคะทำไมคุณพ่อของสาวเปียโนถึงพิมพ์มาบอกให้ใจเย็นๆแบบนั้นอะค่ะซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะ แฟนคลับเองต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย บางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าพ่อน้องน่ารัก เอ็นดูนายน้อยตลอดแถมคอยเตือนตลอดนะคะ แบบนี้แหละน่ารักตลอด คุณพ่อน่ารักดีเลยที่เตือนนะคะ ครอบครัวน้องเข้าใจก็โล่งอกพ่อเป็นห่วงค่ะ ซึ่งโอ้โหต้องบอกเลยว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงช็อตดังกล่าว ที่คุณพ่อของสาวเปียโนพิมพ์มาหาหนุ่มนิกกี้แบบนั้น บอกว่าให้พี่นิกกี้ใจเย็นๆอ่ะคุณผู้ชมค่ะ